แล้วไอ้กันเนี่ยมันจะแจก dog tag มาด้วย จะมีสองอันจะทำอย่างดีบางแล้วก็เป็นอลูมิเนียมเบาๆนะไอ้ทหารก็บอกอเมริกันเขาแจกพระมาด้วยบอกเฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียก dog tag ไอ้ <laughs> ไม่ใช่พระไม่ใช่เครื่องรางแต่เอ็งต้องใส่เพราะมันมีประโยชน์เขาบังคับเป็นระเบียบ ผมก็แขวนไว้กับพระ dog tag ถ้าตายเขาจะเด็ดไปอันหนึ่งถ้าบาดเจ็บมันก็มีประโยชน์มันจะมีกรุ๊ปเลือดให้ดู เพราะว่าการรบในเวียดนามเนี่ยอเมริกันมัน strict เรื่องนี้มากเลยโรงพยาบาลลองบินเนี่ยเขาจะเตรียมรับพอ dust off ปุ๊บเนี่ยเขาดูเลยว่ากรุ๊ปเลือดอะไร บนฮอพยาบาลเนี่ยฮอฉุกเฉินเนี่ยมารับ dust off ปุ๊บหมอจะมีอยู่ข้างบน ถ้าหายใจไว้ไม่มีตายมันพูดกันอย่างนี้ เพราะว่ามันคือขวัญกำลังใจของทหาร อันนี้สำคัญมาก ข้างบนเขาจะมีเหมือนกับไอ้รถพยาบาลฉุกเฉินเลยเขาจะรายงานไปที่โรงพยาบาลลองบินเลยบอกไอ้นี่บาดเจ็บตรงนี้นะแผลตรงนี้ตรงนี้เตรียมผ่าตัดอย่างนี้อย่างนี้ โอ้โหรอดบางคนถูกยิงอย่างนี้ยังรอดเลย เพราะนั้นไอ้ dog tag เนี่ยสำคัญแต่ไม่ใช่เครื่องรางของ ทหารไม่รู้